เผิงหวาน ลวก อืม หวาน มันยังเลยพี่น้อง มันยังละเอาไปข้างนี้เนาะ สวัสดีค่ะสาวเดือนจะมาพบมาพอกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนได้ตำ อืมเสียงคือแหบพี่แหงแท้นะ ฮ้อนหลายไปเก็บเห็ด อุ้ยมันจะลงเขามา คิดอยากแนวแซ่บๆนัวๆมาได้วันนี้สาวเดือนตำเท้าไก่ตำมะละกอเท้าไก่กับพี่น้องค่ะ เท้าไก่เท้าไก่ กินกับเห็ดเผิง ลวก มีข้าวปุ้น บ่ลวกหลายค่ะกินหลายท้องอืดแล้วจะเห็ด กินกับอันฟันฟ้าตรงนี้อันฟันฟ้าขยายมาตรงนี้อันฟันฟ้า มาพี่น้องแซ่บๆคะน้าผักก็ได้มันยังหลายเด้อเจ้านี่ไปตลาด แล้วก็อันผักกาด ขาว คนคิดอยาก เท้าไก่แกะไว้ในตู้เย็นมาเด้อแซ่บๆนำกัน หอม ดองเปรี้ยวฝรั่ง เผิงหวาน ลวก อืม หวาน พอลวกแล้วก็คือปลานะ ปลา ขาวๆ สามกัน ห้าโมงแล้วหวานข้างนอกบ่ออกไป ห้าโมงแดดนี่จ่าย หนาวก็ยากหมดก็ยากข้างนอก ก็มากรอบกรอบ แบบจับ เข้ามาแล้ว ใจเอง มองงาม แกเองไม่งามแต่แซ่บ อืม จำมา กระดิษปีนี้ สายเพชร สูงเกิน เป็นน้ำอากาศ แกงสู้กินเรื่องเห็ดผง บอกแกงจะเกลือมันไม่เครื่อง เอาไปร้านไทย มันสุบายนั่งมันขัน ใจ มันแซ่บ อืม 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 คะน้าต้นนะ เป็นดอกเงาแล้วเป็นคะน้าดอก และคะน้าใบค่ะ ปลูกไว้ส่วน น้ำ ประมาณนะคะ หวานดี บ่ขมเนาะ หวานคุยส้มตำ ไม่ได้กินได้คำเนี่ย อืม ไม่ว่าสิหอยคือป่าไหมข้าวๆนี่ ไม่กินตำบักหุ่งแซ่บ อืม ไม่ ไม่แดด จะงับจะแห้งก่อน ไม่มาเสียง อืม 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 แดก ไหลลงท้อง เขาเป็นไม่เสือ หอมดองฝรั่งค่ะ ออกเปรี้ยวๆ ความแซ่บ ตามมาบ่เผ็ดว่าซั่น เผ็ด อืมบ่ขึ้นเด้อนะว้าย เบิดแฮงไงเบิดแฮงเบิดแฮงแต่เอา มันลอยๆลอยๆอยู่เว้ยอืม สิได้กินบ่ล่ะ น่าเนาะอืม ลง อืม ค่ะ ดอก อืม ดอกแก่ เน่า อืมมันดอกนะ เอาดอก ปลูกไว้ผัดน้ำมันหอยแซ่บแซ่บเมื่อวานผัดน้ำมันหอยอร่อย ปลาสมุ อืม มันเอาเริ่มเนาะ เนาะ มันหมด